ในการแข่งขันฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก FIFA Futsal Women's World Cup สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของฟีฟ่าในการจัดฟุตบอลโลกฟุตซอลหญิงอย่างเป็นทางการ ทีมชาติไทยสามารถสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมเกินความคาดหมายและเรียกเสียงชื่นชมจากแฟนบอลทั่วเอเชียและทั่วโลก หลังจากที่ลงสนามในเกมรอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม บี วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า และเอาชนะทีมชาติแคนาดาไปอย่างสุดมันด้วยสกอร์ หกถึงสาม ในเกมที่เต็มไปด้วยจังหวะหวาดเสียว ความพลิกผันและจุดเด่นของแต่ละทีมอย่างครบถ้วน เกมนี้ได้กลายเป็นหนึ่งในแมตช์ที่สนุกที่สุดของรอบแบ่งกลุ่ม และยังสะท้อนพัฒนาการของฟุตซอลหญิงไทยที่ยกระดับมาตรฐานจนเทียบชั้นทีมระดับโลกได้อย่างสมศักดิ์ศรี การแข่งขันครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางบรรยากาศคึกคักในอารีนากลางกรุงมะนิลา ประเทศฟิลิปปินส์เจ้าภาพของทัวร์นาเมนต์ทุกเสียงเชียร์สะท้อนให้เห็นถึงความตื่นเต้นของแฟนบอลที่ตั้งตารอฟุตบอลโลกฟุตซอลหญิงครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ทั้งแฟนไทยที่เดินทางมาเชียร์ถึงขอบสนาม และแฟนแคนาดาที่ศรัทธาในเกมฟุตซอลของทีมชาติหญิงเช่นกันเมื่อเริ่มแข่งขันทีมไทยไม่รอช้าแสดงให้เห็นถึงความเร็วความดุดันและการประสานงานที่แม่นยำตั้งแต่ต้นเกม เปิดฉากด้วยประตูแรกที่ทำให้ทีมไทยขึ้นนำรวดเร็ว สร้างความได้เปรียบในด้านจิตวิทยาต่อทีมแคนาดาอย่างเห็นได้ชัด ไม่กี่นาทีต่อมาไทยก็สามารถบวกสกอร์เป็น สองถึงศูนย์ ทำเอาแฟนบอลในสนามส่งเสียงเฮสนั่น แม้ว่าหลายคนจะคาดหวังว่าทีมไทยจะควบคุมเกมได้ตามใจแต่ความจริงแล้วฟุตซอลเป็นกีฬาที่เต็มไปด้วยจังหวะพลิกกลับอย่างรวดเร็ว แคนาดาไม่ใช่ทีมที่ยอมแพ้ง่ายพวกเธอเริ่มตั้งเกมรุกและหาจังหวะบุกเข้าทำด้วยความแน่นอนและความแข็งแกร่งตามสไตล์ทีมจากโซนอเมริกาเหนือ การผ่านบอลของแคนาดาเริ่มมีความอันตรายขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดก็สามารถไล่ตามเป็น สองถึงหนึ่ง และไม่นานก็ตีเสมอเป็น สองถึงสอง ได้สำเร็จช่วงเวลานั้นบรรยากาศในสนามเปลี่ยนไปทันทีจากความได้เปรียบของไทยกลายเป็นความตื่นเต้นระทึกใจ เมื่อทั้งสองทีมเปิดเกมแลกกันอย่างสนุก อย่างไรก็ตามทีมไทยยังคงรักษาระดับสมาธิและรูปแบบการเล่นที่มีจังหวะชัดเจนมากขึ้นโดยเฉพาะการทำเกมรุกผ่านตัวผู้เล่นสำคัญอย่าง ดาริกาเพนไพลินที่เกมนี้โชว์ฟอร์มร้อนแรงที่สุดในทีมและกลายเป็นนักเตะคนสำคัญที่สร้างความแตกต่างอย่างแท้จริง การเคลื่อนที่ของดาริกาที่อ่านจังหวะได้ดี ทั้งการหาพื้นที่ว่างการจบสกอร์อย่างเยือกเย็นและการประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมทำให้แนวรับของแคนาดาต้องเจอกับงานหนักตลอดทั้งเกมไม่นานหลังจากไทยถูกไล่เสมอก็เป็นดาริกาที่ระเบิดฟอร์มยิงประตูเพิ่มให้ทีมไทยอีกครั้ง ท่ามกลางแรงเชียร์ของแฟนบอลจำนวนมาก แต่แคนาดายังไม่ยอมง่ายๆเพราะยังมีเกมรุกที่ทรงพลังและผู้เล่นที่มีความเร็วสูง ทำให้สามารถตีเสมออีกครั้งเป็น สาม ถึงสาม กลายเป็นเกมที่ทั้งสองทีมไม่มีใครยอมใครจริงๆ จุดเปลี่ยนสำคัญของเกมเกิดขึ้นเมื่อแคนาดามีโอกาสขึ้นนำเป็นครั้งแรกจากลูกจุดโทษ หลังผู้เล่นไทยเสียฟาวล์ในพื้นที่อันตราย โดยผู้รับหน้าที่สังหารคือโจแอล กอสแซงดาวเด่นของแคนาดาที่มีความแม่นยำสูง แต่ในที่สุดช่วงวินาทีนั้นกลับกลายเป็นช่วงเวลาที่โดดเด่นที่สุดของผู้รักษาประตูไทย ศศิประภาสุคุเซนอที่ลอยตัวพุ่งปัดลูกยิงจุดโทษอย่างเหลือเชื่อ การเซฟลูกนี้ไม่เพียงแต่ป้องกันสกอร์ไม่ให้ไทยตกเป็นรอง แต่ยังทำให้ทีมกลับมามีพลังใจอย่างเต็มเปี่ยม สร้างความคึกและแรงผลักดันให้ไทยกลับมาคุมเกมได้อีกครั้ง ความมั่นใจของทั้งทีมกลับมาอย่างชัดเจน หลังจากจังหวะนั้นไม่นานไทยเริ่มเปิดเกมรุกอย่างดุดันอีกครั้งและหาจังหวะยิงอย่างมีคุณภาพ โดยเฉพาะการต่อบอลเร็วและการทำชิ่งสั้นที่เป็นจุดแข็งของทีมไทย ทำให้ดาริกาเพนไพลินสามารถยิงประตูที่ สาม ของตัวเองในเกมนี้ กลายเป็นแฮตทริกสุดสวยงามและคุ้มค่ากับผลงานที่เธอทำตลอดทั้งเกม แฮตทริกนี้ไม่เพียงทำให้ไทยขึ้นนำ สี่ถึงสาม แต่ยังสะกดให้แคนาดาต้องปรับแผนใหม่ทั้งหมด และช่วงเวลาที่ถือว่าเป็นประตูยอดเยี่ยมที่สุดของเกมและอาจเป็นหนึ่งในประตูที่สวยที่สุดของทัวร์นาเมนต์ ก็มาถึงจากลูกยิงของเจนจิราบุปผาที่ทำให้แฟนบอลทั้งสนามต้องยืนขึ้นพร้อมเสียงตะโกน เมื่อเธอโฉบเข้าหาบอลที่ถูกเปิดโด่งมาจากกลางสนาม ก่อนจะวอลเล่เต็มข้อด้วยน้ำหนักและทิศทางที่งดงาม ส่งลูกพุ่งเสียบเสาอย่างจะแจ้ง เป็นประตูที่สร้างความได้เปรียบอย่างเด็ดขาดให้ไทยขึ้นนำเป็น ห้าถึงสาม ประตูนี้กลายเป็นไฮไลท์สำคัญของเกมและถูกพูดถึงในโซเชียลมีเดียทันที เพราะเป็นลูกยิงที่รวมทุกอย่างของฟุตซอลในระดับสูง ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคทักษะความเร็วในการตัดสินใจ และความมั่นใจในตัวเองของผู้เล่น เมื่อเกมใกล้จบไทยยังคงรักษาความดุดันเพื่อไม่ให้แคนาดามีโอกาสกลับมาเล่นเกมรุกง่ายๆ จนในช่วงท้ายไทยทำประตูปิดท้ายเพิ่มเป็น หกถึงสาม ทำให้เกมนี้จบลงด้วยชัยชนะที่ทรงพลังที่สุดเกมหนึ่งของทีมชาติไทยในเวทีระดับโลก นอกจากสกอร์ที่ขาดแล้วการเล่นที่มีความสมดุลทั้งเกมรุกและเกมรับ การเซฟประตูสำคัญของผู้รักษาประตูการมายิงแฮตทริกของดาริกาและลูกยิงวอลเล่สุดสวยของเจนจิรา ทำให้เกมนี้ถูกยกให้เป็นหนึ่งในผลงานที่ดีที่สุดของทีมฟุตบอลหญิงไทยในปี สองพันยี่สิบห้า ชัยชนะครั้งนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้ไทยเก็บ สาม คะแนนสำคัญในการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่ม แต่ยังเพิ่มความมั่นใจให้ทีมก่อนเดินหน้าเข้าสู่เกมถัดไป ซึ่งเป็นเกมที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการลุ้นเข้ารอบน็อกเอาท์ การแข่งขันฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลกครั้งนี้ถือเป็นเวทีประวัติศาสตร์ที่สร้างความภาคภูมิใจแก่ทีมไทยอย่างยิ่ง เพราะเป็นครั้งแรกที่ฟีฟ่าจัดทัวร์นาเมนต์นี้ขึ้น และการเก็บชัยชนะด้วยคุณภาพระดับนี้ยิ่งทำให้ทีมได้รับการจับตามองจากสื่อทั่วโลก ภายในทีมเองทุกคนต่างรู้ดีว่าความสำเร็จนี้ไม่ได้เกิดจากความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะไม่กี่คน แต่เกิดจากการทำงานร่วมกันของทั้งทีม ความเข้าใจในแท็กติกวิธีการเล่นที่เป็นระบบและความเชื่อใจซึ่งกันและกันโดยเฉพาะเกมนี้ที่แสดงให้เห็นว่าแม้จะถูกตีเสมอถึงสองครั้ง แต่ทีมไทยก็ไม่เคยหมดกำลังใจไม่เคยยอมแพ้และยังคงตอบสนองต่อแรงกดดันได้อย่างยอดเยี่ยม การที่ผู้รักษาประตูสามารถเซฟจุดโทษในช่วงเวลาสำคัญก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าทีมชุดนี้มีจิตใจที่แข็งแกร่งและพร้อมเผชิญหน้ากับทุกสถานการณ์ ในอีกมุมหนึ่งเกมนี้ยังเป็นเครื่องยืนยันว่าไทยมีนักเตะฝีเท้าดีจำนวนมากที่สามารถสร้างผลงานในระดับโลกได้ ดาริกาที่ทำแฮตทริกในเกมสำคัญเจนจิราที่สร้างช็อตมหัศจรรย์จากการวอลเล่ไกล รวมถึงศศิประภาที่กลายเป็นนางเอกของเกมในจังหวะเซฟจุดโทษ ทั้งหมดคือภาพแทนของความพยายามและการทุ่มเทที่สั่งสมมาตลอดหลายปีในการพัฒนาฟุตซอลหญิงไทยอย่างต่อเนื่อง ชัยชนะเหนือแคนาดา หกถึงสาม ยังเป็นข้อความสำคัญที่ส่งไปถึงคู่แข่งในกลุ่ม บี และคู่แข่งในรอบต่อไปว่าทีมไทยพร้อมแล้วที่จะเป็นม้ามืดในทัวร์นาเมนต์แรกของฟุตซอลหญิงระดับโลก และกำลังพิสูจน์ให้เห็นว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็มีทีมที่สามารถก้าวขึ้นมายืนอยู่ในระดับโลกได้อย่างเต็มภาคภูมิ